ทราบว่าในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นะคะ สถานการณ์ของมลภาวะที่เกิดขึ้น เพราะว่าการหมักหมมของขยะที่มันมารวมกันแล้ว แล้วก็มาจากการพัดพาของน้ำเนี่ย ทั้งของดีของไม่ดี เดิมอาจจะยังเป็นของดีอยู่ แต่พอมารวมกัน แล้วก็คลุกเข้ากับโคลน แล้วก็น้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยก็กลายเป็นขยะกองเป็นพะเนินเลยเนี่ยนะคะ สร้างกลิ่น แล้วก็ที่มากับดินโคลนด้วย พอดินแห้งนี่วันนี้ไม่ปรากฏว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ต่างๆด้วยนะคะ การขับขี่ของรถราต่างๆ ก็ยิ่งที่จะทำให้เกิดฝุ่นละอองนะคะ นี่ในส่วนบ้านเราที่ยังอยู่ในหน้าฝน แต่เราก็เจอฝุ่นละอองในลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ทีนี้ในส่วนของภาพรวมค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่ เริ่มจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน โดยจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายปีต่อเนื่องไปจนถึงต้นปี เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายพัฒนาพร้อมพัฒน์บอกว่าได้เตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์ PM 2.5 โดยเน้นย้ำกลุ่มเสี่ยงเฝ้าระวังผลกระทบด้านสุขภาพ และก็ขอให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Air 4 Thai Air BKK แล้วก็ Light D นะคะ หรือว่าเช็คฝุ่นก็ได้ค่ะ และก็ปฏิบัติตามคำแนะนำตามระดับค่าสี ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ Kick Off ภารกิจบรรเทาฝุ่น PM 2.5 ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้วย เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่ทางภาคเหนือ และก็พื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ ด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มอบหมายให้กรมควบคุมมลพิษร่วมกันกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และก็ภาคเอกชนค่ะเดินหน้าพัฒนาระบบแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ครอบคลุมทั่วประเทศผ่านระบบ Cell Broadcast นะคะ และก็เปิดแผนปฏิบัติการ 90 วันอันตราย ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ บูรณาการทุกหน่วยงานเร่งป้องกันและก็แก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตรวจควันดำรถยนต์ทุกประเภททั่วประเทศ ที่กรุงเทพก็ขอความร่วมมือให้หน่วยงานที่สามารถจะ work from home ได้ปรับรูปแบบการทำงานในวันนี้นะคะ ซึ่งในช่วง 5-7 ธันวาคมก็จะเป็นช่วงที่อัตราการระบายอากาศต่ำ ทำให้ฝุ่น PM 2.5 สะสมมากขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งนี้กรมควบคุมโรคยังแนะนำวิธีในการดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและก็พี่น้องประชาชน พร้อมทั้งแนะนำวิธีในการรับมือฝุ่น PM 2.5 ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกนอกอาคาร ขอให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นทุกครั้งด้วยค่ะ พี่น้องที่อยู่ใน นครหาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นอกเหนือจากการปฏิบัติการเพื่อที่จะล้างบ้านล้างถนนกันแล้ว สิ่งที่เราจะต้องป้องกันตัวเองด้วย นั่นก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อที่จะป้องกันฝุ่นที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของฝุ่นที่จะเป็นอันตรายว่าเป็นฝุ่นแบบลักษณะว่าละอองขนาดเล็กอย่างเดียว แต่บางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยความห่วงใยด้วยค่ะ